ในโลกของอุปกรณ์กลางแจ้ง ความหมายของแบรนด์ดีๆแบรนด์หนึ่งเนี่ย ลึกซึ้งกว่าภาพโลโก้ที่อยู่บนอุปกรณ์ที่เราใช้มากนะครับ เอกลักษณ์ของแบรนด์ดีๆแบรนด์หนึ่งเนี่ย เริ่มต้นจากคุณค่าของคนที่เริ่มก่อตั้งมัน สิ่งที่เขาเห็นว่ามันสำคัญ แล้วก็ทุ่มเทใส่ใจเข้าไปในผลิตภัณฑ์แรกที่เขาสร้างขึ้นมา และถ้าแบรนด์ประสบความสำเร็จบริหารได้ดี คุณค่าเหล่านั้นเนี่ยจะถูกส่งต่อมาให้คนที่ออกแบบในรุ่นต่อๆไป คนที่คิดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ของแบรนด์นั้น ฝังเข้าไปลึกเหมือนกับ DNA ที่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ในตัวต่อๆไป จะต้องไปในทิศทางไหน การที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์กลางแจ้งสักชิ้นหนึ่งเนี่ย มันต้องมีการตัดสินใจมาเกี่ยวข้องมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบ การเลือกวัสดุ และกระบวนการผลิต ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเลือกระหว่าง น้ำหนัก ขนาด ความทนทาน ลักษณะการใช้งานต่างๆนะครับ ตัวที่จะกำหนดและก็เป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเหล่านี้มันก็คือเข็มทิศที่เราพูดเมื่อสักครู่แหละครับ คือคุณค่าที่คนออกแบบเนี่ยคิดว่ามันสำคัญสำหรับเขา และความสัมพันธ์ที่ยากจะบรรยายนั้นเนี่ย จะสร้างความรู้สึกที่เราคิดว่านี่แหละใช่ แบรนด์นี้เป็นตัวแทนของวิถีของเรา เราก็ยินดีเป็นส่วนหนึ่งของผู้คนที่คิดคล้ายๆกัน แล้วก็ ดีใจภาคภูมิใจที่จะใช้ของแบรนด์นั้น และในซีรีส์นี้ Brand Story เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับแบรนด์ที่น่าสนใจกันทีละแบรนด์เลยครับ ใน Brand Story ตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบรนด์ MSR ครับ MSR มีชื่อเต็มว่า Mountain Safety Research เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1969 ที่สหรัฐอเมริกา คนที่ก่อตั้งแบรนด์เนี่ยชื่อว่า Larry Penberthy ครับ เขาเป็นวิศวกรที่ชอบปีนเขาเป็นชีวิตจิตใจ เขาปีน Mount Rainier ที่อยู่ทางซีแอตเทิลเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วน เขาก็ทำงานอาสาชิ้นหนึ่งให้กับสมาคมนักปีนเขาหรือว่า Mountaineering Committee ก็คือการทดสอบความปลอดภัยและการใช้งานของอุปกรณ์ปีนเขา ไม่ว่าจะเป็นขวาน Ice Axe นะครับ เชือกปีนเขา เตาอะไรต่างๆ แล้วก็ทำเป็น จดหมายออกมาเป็น recommendation เป็น report ออกมา ต่อมาเขาก็เริ่มทำเป็น newsletter เพื่อจะหารายได้ครับ เพราะว่าสมาคมก็ไม่ได้มีเงินมากนัก newsletter นั้นน่ะก็คือเริ่มใช้ชื่อ MSR Mountain Safety Research เพราะมันเริ่มจากการทำ research จริงๆ ระหว่างทำไปเนี่ยก็เริ่มไม่มีเงินทุนนะครับขณะเดียวกันเขาก็พบว่าอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่เขาทดสอบเนี่ย มันไม่ดีอย่างที่เขาต้องการให้มันเป็นนะครับ เช่นเขาพบว่าการที่เขาปีน Mount Rainier ขึ้นไปเนี่ย นักปีนเขาเนี่ยถ้าไม่กินน้ำให้เพียงพอก็จะเป็น altitude sickness เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องสามารถต้มหิมะละลายมาเป็นน้ำได้ เพื่อจะมีน้ำกิน เตาที่มีใช้กันตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถจะทำงานได้ดีในที่อากาศเบาบางและก็หนาวเย็น ก็เลยนำมาสู่การผลิต เตาดีไซน์ออกแบบเตาที่ชื่อว่า Number 9 ขึ้นมาเป็นเตาน้ำมันรุ่นแรกของ MSR
จากนั้น MSR ก็เริ่มประดิษฐ์อุปกรณ์อีกหลายชิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Ice Axe Helmet ไฟฉายคาดหัวที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม เพราะว่าแลรี่ต้องการผลักดันให้เกิดการสร้างอุปกรณ์ที่ช่วยให้การปีนเขาปลอดภัยขึ้น และนั่นก็กลายเป็น DNA ของ MSR บริษัทของวิศวกร นักประดิษฐ์ นักฝันผู้ไม่ยอมจำนนต่อคำว่าเป็นไปไม่ได้ พวกเขาประดิษฐ์อุปกรณ์สำหรับใช้ในพื้นที่ Extreme Condition สุดๆ ตั้งแต่เตา Whisper Light ที่ออกแบบผลิตมาตั้งแต่ปี 1984 จนถึงปัจจุบัน เต็นท์ Hubba Hubba ที่กลายเป็นมาตรฐานของเต็นท์เดินป่ามาตั้งแต่ปี 2005 เตา Reactor ที่ใช้ Radiant Technology เผาไหม้อยู่ในตัวเตา ส่งแต่ความร้อนออกมา ไม่มีเปลวไฟ ทำให้มันใช้ได้ทุกที่ เครื่องกรองน้ำ Guardian ที่สามารถกรองเชื้อโรคได้ทุกชนิด แม้กระทั่งไวรัส
DNA เนี่ยส่งถึงยุคปัจจุบันมายังไง ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังจากประสบการณ์ตัวเองเลยครับ ตอนที่เราเริ่มต้น ก่อนที่จะเริ่มต้นร้าน ThailandOutdoor อีก ผมเนี่ยซื้อเต็นท์ MSR Hubba Hubba มาใช้ตั้งแต่ ปีแรกที่ออกเลยคือปี 2005 ซื้อมาคนละหลังกับเพื่อนรักผมก็คือพี่เต็ม เราก็มาใช้ โอ้โห เต็นท์มันดีมาก เป็นรุ่นแรกเลยที่เราใช้กันนะครับ ปรากฏว่าใช้ไป 2-3 ปี flysheet เหนียว เราก็เสียใจมากเพราะมันเป็นเต็นท์ที่เรารักมาก มันเต็นท์ดีที่สุดที่เราเคยใช้ เราก็ไม่อยากทิ้ง พี่เต็มก็เขียนจดหมายไปถึง MSR เขียนอีเมลแล้วครับ ไปถึง MSR บอกว่าขอซื้อ flysheet มาเปลี่ยนได้ไหมรักเต็นท์หลังนี้มาก คำตอบของเขาคือ ขอที่อยู่หน่อย จะส่ง flysheet มาให้ใหม่ ที่เมืองไทย นะครับ คือเขาส่ง flysheet มาให้เราฟรีมาใช้ต่อ เพราะว่าเขามองว่านี่คือปัญหาที่เขาควรจะต้องแก้ไข มันก็เลยทำให้เราตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้น ตอนแรกเราบอกว่าเราจะไม่เป็นตัวแทน MSR หรอกเต็นท์เขาเหนียว แต่ว่าพอได้เห็นการที่เขาดูแล ลูกค้าอย่างนั้น เราก็เลยขอเป็นตัวแทน MSR หลังจากนั้นนะครับ หลายปี ผมก็ได้มีโอกาสไปประชุม ที่ MSR การประชุมประจำปีของ MSR แล้วผมก็เจอ จอห์นเบโรจอห์นเบโรนี่ก็คือเจ้าของคนปัจจุบัน ของกลุ่ม Cascade Design ที่มี MSR อยู่ในนั้นด้วย พอผม เข้าไปแนะนำตัวกับจอห์นเบโรว่ามาจากเมืองไทย ประโยคแรกที่เขาพูดกับผม เราได้ยินว่า เรามีเต็นท์เรามีปัญหาที่ประเทศไทยใช่ไหมครับ ผมก็ตกใจนะเขาไม่ได้เอ่ยถามว่าขายดีไหมหรืออะไรเขาถามว่าเต็นท์มีปัญหาที่เมืองไทยใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าคุณสัญญากับผมอย่างหนึ่ง คุณต้องดูแลลูกค้าเราที่มีปัญหาให้ดีที่สุด คุณต้องการ อะไรต้องการ flysheet อะไรขอให้บอกต้องการให้เรา support อะไรขอให้บอก แล้วเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆ ลูกค้า MSR ที่ใช้เต็นท์ MSR มามีปัญหา flysheet เหนียว เขาก็ส่งมาเปลี่ยนให้ทั้งหมดโดยที่มีค่าใช้จ่ายอะไร ผ่านมาหลายปี MSR ทำการวิจัยค้นคว้าเพื่อจะปรับปรุงและแก้ปัญหานั้นปัญหา flysheet เหนียวเนี่ยเกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่ ร้อนชื้นอย่างบ้านเรา แล้วก็เอเชียเท่านั้นนะครับในอเมริกาไม่เป็นเลย เพราะมันเจอสภาพภูมิอากาศที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน ซึ่งเขาก็แปลกใจมาก แล้วก็ทำการวิจัยเพื่อจะแก้ปัญหานี้มา อย่างเข้มข้นมาก จนกระทั่งออกสารเคลือบตัวใหม่ออกมา ชื่อว่า Extreme Shield ที่เอามาเคลือบ flysheet เต็นท์เพื่อจะกันน้ำ ให้ใช้ได้ในทุกสภาพอากาศ แล้วก็ไม่เสื่อมสภาพใช้งานกันได้เป็นเวลายาวนาน 10 ปีเลย ก็ออกมาในเต็นท์ MSR รุ่นต่อมาครับ ทาง MSR เนี่ยผลิต แบรนด์วิดีโอออกมาอันนึงครับ ตอนที่เขาครบรอบ 50 ปีในปี 2019 ในแบรนด์วิดีโอเนี่ยเล่าเรื่องการพัฒนาอุปกรณ์กลางแจ้งของบริษัทนี้ ตลอด 50 ปีมา แล้วก็มีวิดีโอจากผู้ใช้ที่หลงไหลในแบรนด์นี้นะครับ ส่งเข้ามาร่วมด้วย เป็นวิดีโอที่น่าดูมาก เดี๋ยวลองมาชมกันครับ
Unruly dreamers are visionaries whose ideas and actions can radically shift the collective mindset of what's possible. They dream big and are intrepid enough to make those dreams a reality. They don't wait for permission to act, but charge ahead under their own strength and ingenuity. They challenge themselves and others to defy the status quo and seek greater solutions to real-world issues.
We had to figure this out, by trial and fire, no pun intended or pun intended.
MSR has always been a company of engineers, inventors, and unruly dreamers. Larry Penberthy started the company in 1969 with a personal crusade against unsafe climbing equipment.
Larry Penberthy really got into it for quite a different reason. He got into it because he wanted to force a change in the marketplace, was his words.
The things that I enjoyed the most were coming in in the morning with an idea and having the freedom to go down and make it.
We could pretty much do what we wanted and not have fear of failure, because how else are you going to invent something new anyway?
I went to the point of actually writing articles myself under my name, not under the name of MSR, for various journals, just to get the word out. <laughs> It was a little rogue, I guess.
He goes, "You're a genius, you just don't look <laughs> like one."
And ice climbing with him was scary as hell.
Let's go do a very rapid pickup of that bottle and open the valve.
Today, we're still an intrepid team, obsessed with creating the most reliable, high-performance gear possible.
I feel like the best ideas come from being passionate about using the product you're making, which is something MSR has that's really special. Longer that I've been alive, they've been building this product that I love and I use.
I think there are dreamers here who want to continue to break the rules and break the mold.
The next thing we're going to design and the next thing we're going to come out with is something that we've never done before. It's the baseline. We're always going to do something we haven't done before.
Thinking that I could influence the next generation's capabilities to get outside is a really cool feeling.
But this is bigger than us.
Almost everybody guaranteed, no matter around the world, is like, oh, you're from MSR, and they tell you a story.
We believe the greatest innovations and explorations are inspired by the world's unruly dreamers. We can't mark 50 years without highlighting our roots and celebrating those who inspire us.
So they want to know why you're an unruly dreamer.
Because I'm brave.
Because I've worn the same pair of underwear for 55 days straight on a polar expedition.
I'm an unruly dreamer because I forge through the uncomfortable, unknown things in life.
Porque yo no heredé mi pasión por las actividades fuera del ambiente. Estoy muy orgullosa por mis metas y siempre busco nuevas oportunidades para luchar más.
I'm an unruly dreamer because I believe that the mere act of dreaming is what drives us to achieve.
I want to blow some water and get so hotter.
I'm not afraid to challenge the status quo.
To all of you unruly dreamers out there, join us in sharing your memories of the past and dreams for the future.
จากที่ผมใช้เต็นท์ เตา เครื่องกรองน้ำและอุปกรณ์ต่างๆของ MSR มา 20 ปี ผมก็เลยขอทำ แบรนด์วิดีโอ ในเวอร์ชั่นไทยๆของเราบ้าง สื่อความหมาย ความรู้สึกที่เรามี ต่อแบรนด์ MSR ต่ออุปกรณ์ที่เราใช้และก็รักมัน ลองรับชมกันดูครับ
อาจจะเป็นความตื่นเต้นที่ไม่รู้ว่าอะไรรอเราอยู่ที่พ้นโค้งข้างหน้า ดึงดูดให้เราก้าวข้ามชายขอบของพื้นที่ที่คุ้นเคย ออกไปสู่โลก แห่งการค้นหา หรืออาจจะเป็นความรู้สึกอิสระ หลุดพ้นจากเรื่องสมมุติ ออกไปอยู่ท่ามกลางสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตจริง แต่พื้นที่แปลกใหม่และเรื่องราวที่ไม่รู้จัก ย่อมต้องทำให้เราหวาดกลัวบ้างไม่มากก็น้อย มีแต่ความเข้มแข็งของใจเราเท่านั้นที่จะพาเราก้าวข้ามจุดนั้นไปได้ การเดินทางเช่นนี้ เราใช้ชีวิตเรียบง่าย มีอุปกรณ์จำเป็นติดตัวไม่กี่ชิ้นที่เราจะมั่นใจฝากชีวิตไว้ได้ ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อย จนหลายครั้งเราบอกตัวเองว่าพอได้แล้วหยุดได้แล้ว แต่ไม่นานนัก จิตวิญญาณของนักสำรวจ หัวใจที่อยากจะแสวงหาความตื่นเต้นกับสิ่งแปลกใหม่ที่ซ่อนเร้นอยู่ในโลกใบนี้ และที่สำคัญที่สุด ความโหยหาชีวิตที่อิสระเสรี ก็ผลักดันให้เราต้องออกเดินทางอีกครั้ง
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้อุปกรณ์ MSR แล้วก็รักแบรนด์นี้ ส่งเรื่องราวของคุณมาแบ่งปันกับเราบ้างสิครับ อาจจะเป็นภาพถ่าย เป็นภาพวิดีโอ หรือเรื่องเล่า เราอยากฟังครับ